นอนอยู่นี้ขี้ขี้ขี้
ขี้ ของ
เป็นอย่าง
ของวันใหม่เมื่อจะทุ่ม
เกือบหอดสี่ถุก
โอ้ นอนนอนเฝ้าจังซี่บ่
โอ้ยเอาขึ้นไปทั้งกองพอดแล้วก็พากันกลับที่น้อ
เอ
ขี้ขี้
้
วันนี้เพิ่นไปเบิ่งมื้อเช้านี้เพิ่นว่าจะบ่ใหม่เพิ่นเอาจอบไปเคาะเบิ่งมันเอาเฟยไปหมดแล้ว
อ๋อ
อันนี้มีด อันนี้ผีฟ้าเด้อผีฟ้ามานำ
เมื่อวานนี่ตอนแรกง่ายยังไม่
ผีฟ้ามาจอบกิน มาปังขึ้นนี่กินบ่ได้ นี่เลือดติดปาก
เขียวแต่หมากเขียวแต่หมาก เป็นหยัง
เลือดกินมาขึ้นนี่
บ่
กินมาขึ้นนี่
เขียวหมากลายอยู่ดิ
จะมาลาย
เออเขียวหมากลาย
อันนี้ไม่ให้ตรงกับมะเร็งปากบ่
เฮ้ให้เปิ้ลเอาแรงไม่มีกระดองหาย
ไหว
เออเออ
บ่เป็นดอก
อืมกระดองหายเออ
ผู้เฒ่าก็เลิกเขียวเต็มอยู่
กินแล้วลื่น
แม่นอยู่
เออ
กลืนเข้าไปวะดิ
แต่ว่าต้องทำความสะอาดด้วยทำความสะอาดปากท้องด้วยเออ
กลืนแนวบ่ดิกินกินแล้วกลืนบ่ดิ
เออ
เออเออต้อง
เออ
กลืนบ่
ล้างน้ำใน
กลืนเอาบ่
เออ
เออจะตรงบ่
เอา
เออ
บ่บ่บ่ได้ไข้บ่หยังเลยบ่
เออ
บ่ได้ค่ายแล้วบ่
โอ้ย
เฮ้ยแม่นี่
ขึ้นขึ้นเลยบ่
หัวหน้า
ไหว
อาจารย์มันถึงหัวนะเอ้ยหวดมาก
เนี่ย
เคยเนาะ
มันถึงหัวไปตะกี้วัวมาตัว
มาลื่น
ก็เป็นเราแล้วบ่นี่
ให้ก่อน
มามามาให้
ให้เสร็จแล้ว
อ้าว
แล้วนะเนี่ยแต่ให้เจ้าอู้
แน่
อายา
ดิ้งอะไรจ๋อ
นี่บ็อกกี้นะครับเด้อ
สายย่างสายย่าง
อันนี้บ็อกกี้
ก็ขี้
โอตปัดจะลบจำ
เอาด้วยอี
มือว่าเด้อมือว่านี่
ตัวเบียจะจำนะเจ้าบดจะลงเรา
เอาซองพิษเอาซองให้ซองคนเช่าบาท
โอ้ยให้
เออ
ปัตตานีซองอันนี้ซองละ
ไอ้ที่สลับไว้
ห้าร้อยสี่
เออ
ที่ไว้ที่บืนกันหน่อย
คนนั่น มือว่านนี่
เอาซองเอาซองให้พิษ
ให้พิษ
โอ้ย
แก้ใครๆแล้วแก้
ได้ได้บ่ได้ท่วงเจ้าภาพบ่
ส่งแรกครับ
บ่
ส่งแล้ว ถึงซองห้าร้อย
ถ้าว่า
ที่ที่ที่นี่ว่า หกคน
ถ้าถ้าถ้าว่าขี้จะบ่ฮู้มีแต่ว่าทุกมื้อเขาสัปเหร่อ
เขาก็เลย
สัปเหร่อสัปเหร่อ
แค่ไอ้ที่
สัปเหร่อโอ้ยคือเด้คือแฮงเลย เบิ่งเข้าโค้งนา
สับเปลือนี่อยู่
แม่นแม่นเข้านา
เออเข้าโค้งนาได้เลยเลยเออใส่แว่นเขา
สับเปลือ
ได้ได้ไม่ได้
เลย
แต่ว่าสับเปลืออยู่กรุงเทพเขาเอาผู้เดียวได้เนาะ
เรียอยู่เป็นอยู่
เขาเฮ็ดผู้เดียวได้
เขาไฟฟ้าเนี่ยไฟฟ้าปุ๊บ
เออ
บ่บางผมไปเมืองแถวเขมรนี่ถ้าเป็นสัปเหร่อเขานี่ห่มขาวเลยใส่ชุดขาวเลยเด้
แม่นทีนี้เขาเลย
เอาใส่ชุดขาวเออ ใส่ชุดขาวเลย
แล้ววันนี้เอ้าอาจารย์เนี่ยคันตายทอดครบเนี่ยคุณอาหารพาบอ
บ่หาต้องไปให้หมออย่างเดียว
ต้องให้หมออย่างเดียว
หมออย่างเดียวหาหมอไป
ต้องหมออย่างเดียว
อ๋อ
เขาพูดเป็นเขาบันเล็กแต่ก็เขาบันเล็กพาไปเช้าไป
บ่
บะมม
พาเลย
พาเลยที่เอา
พา
ลูกใส่หมอ
เออใช่หมอต้มไว้
ตายท้องกลม
อืม
พาพาสดๆนี่
พาแบบขึ้นพาท่านกองทอดเลยแล้วคนเออ
บ่
โอ้พากับเขาเลยกันเลย
แล้วคนตายท้องเออ
บ่พาไปนั่นเลยบ่
เออพาแบบนั้นเลย
อืม
โอ้ยพนพรพาก็นั่งวายวายคู่ตัวหรอ คนไปพาเมฆคนมี
มีหมอบ่มีมีมี
จักไม่หมอจักมือยังคือตัวอืมมีมีแหลม
มียังกระซังเนาะ
โอ้พาเอาลูกออก
เอามีหมอเรา
อืมพาเอาลูกออกออกจากท้องนั่น
แปลว่า
เผาฝังไว้
แปลว่า
เผา
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เป็นขี้เป็นสัปเหร่อก็มีของดีเดี๋ยวนี้
บ่บ่มีบ่มีดีดอก
บ่มีดีเนาะ
มีของติดตัว
บ่
มัน
ไม่ไม่แต่เสือ
บ่มัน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 แนวนี้มันมันสืบทอดเป็นอันนี้คือคือในหนังบ่
บ่
บ่คิดว่าไผอยากเป็นก็เป็นได้
ไปเลือกเขามาเป็นในคอยคอย
บ่บ่บ่ได้บ่ได้ต้อง
บ่ได้บ่
ต้องผ่านครับทางหมู่บ้านก่อน
บ่เลือก
โอ้ประชาคมหมู่บ้าน
ครับ
ประชุมประชุม
อ๋อ
หมู่บ้านว่า
ประชุม
ประชุมประชุม
เลือก
ประชาคม
ประชุม
เสนอไฟใน
บ่แม่นว่าผมอยากเข้ามาก็บ่ได้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่ได้
อ๋อบ่ได้บ่ได้บ่ได้
เมื่อนี้เขาตั้ง
เห็นบ่หมู่หกไปผู้เดียวได้เลือกได้ผู้เดียวนี่ในงานเขาหมู่หกมาแต่เว้าขวดผู้เดียวนั่น
หมู่หก หมู่หกเขาตั้งเงินเดือนอะไรได้ ให้เงินเดือนให้ให้ให้ งานละสองพัน
โอ้งั้นละ
ไปสองพันห้าสองพันห้า
สองปัญหาผู้ผู้เดียวบ่
ไปไปยังไงไปขึ้น
เอาเถอะ เจ้าภาพ
มันเอาอีกแล้วไอ้น้องเอกเลย
จำกัดเลยเด้อจำกัด
บอกไปจังซี่เลย มือเศร้าในซ่องเนี่ยให้ปิดซ่องละเศร้าสี่ช่อง ปกติซ่องละซ่อง ห้าร้อยสี่คน เราแจ้งจะภาพแล้วแจ้งแก้ไม่แล้ว
อืม
คุณคุณคนมา เขาขี้นี่ ไปไอ้ยังไป บุรีเจ้าภาพ
แม่น
เออว่า เอาสมราพันบ่แม่นเด้อบ่แม่นเด้อครับแล้วแต่เจ้าภาพจะทาจะ
เปิดเอาห้าพัน
แม
ถวายให้เอ่
น
อ
ก็ให้มันสมน้ำสมเนื้อ
เออเราสำรวจกัน
เออ
คนจะถวายให้เอง
เออสมน้ำสมเนื้อ
คุณคนว่าเขาขี้จะไปคูไปกินเอาว่า
เปิดเอาเลย
สุภาพันหกพันบ่แม่นเด้อบ่แม่นเด้อ
บ่บ่บ่เพิ่งว่าผมไปเห็นพ่อใหญ่เรา
บ่แม่นบ่แม่นเด้อบ่แม่นเด้อเช้าเลย
ไปอันนี้เราก็ยังไปนอนเฝ้านั่งเฝ้าอยู่
แต่ว่าเพิ่นให้
โอ้ย
ไผ
เพิ่นให้สองพัน
เมื่อคืนผมไปหุ่น
สองพันกว่านี่ขายเขาซ้ำได้
สองพันทุ่ม
เออ
ขายเขานำกันได้ห้าพันคือเก่าแหละห้าพันหกพันอยู่แหละใช้เงินในกระเป๋าไงยังอีก
<laughs> ใส่อันอีหยังก็เจ้าภาพเอาไปแล้วก็เมื่อบ้านเนาะขี้กันเคลียร์เพื่อสิแล้วเพื่อสิเมืองเพื่อสิแล้ว
ครับ แม่นครับ
เมืองเต็มที่ เมืองให้เต็มที่ดับให้พร้อม
แต่ว่าไม่หมดนั่นแหละ
แม่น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 
เออ
กันไม่บ่หมดบ่กล้าบานน่ะ
แมน ยังว่าหมู่ หมู่สิบสองหมู่หก
สองหกเดียวอัน
สอง
คน
สอง
เดียวกัน
อัน
เดียวกัน
กันเลย
เดียวกัน
กันเลย
อ๋อ
หกมีผู้หนึ่ง
หกเป็นคนหนึ่ง
ครับมีผู้หนึ่ง
สิบสอง
สิบสองมีอยู่
สี่
อยู่
สาม
สาม
สี่
สามหมด
สาม
สี่
สี่บ่
สี่นะขมาลเข้าขมาล
ลุงเงินตามา
อ่า
เออ
ตะลวยตะลวย
ได้
เออ
ปล่อยสี่
ใช่
สี่สี่
นะ
ไปมาหาไปใส่
มาหาก็อยู่ไหน ก็อยู่เขาบ้าน
ไปมาหาอ๋องบ่หรือไผ
โอ้ยเขาตีละหาบ่แม่นเขามาหาบอกว่า
ว่ามาหาเสริมไหม
อ๋อ
นี่
อ๋ออยู่
มิเสริม
เลย
อยู่แถวนี้แล้ว
เขาขี้ก็ว่ามันเปิดซ่องมีเปิดเปิดเห็นพ่อแต่ซ่องละห้าร้อย
อ่า
สี่ซ่อง ก็เลยให้ แค่ไปแล้ว
อ่า
เราแรกกันป้าป้ามหาเด็ก
บ่ทันได้แค่ที่มัน ที่มันหาคนเด้ก็สิให้เพิ่นเก็บอยู่ผู้เดียวเงินน่ะ
ป้ามหาน่ะ จ่ายซองผิดจ่ายซองซองละเก้าบาท
เออ อ่า อ่า
เออก็เลยให้พ่อแม่ที่ว่า มาเปิดตรงนี้ปุ๊บซองละสี่ร้อย เอาห้าร้อยไหม
เจอกันกับเมื่อวานเนาะ
ห้าร้อย
แต่แต่อีกแต่อีกซองหนึ่งเศร้า
ที่แรกจ่ายผิดแล้ว
อ่า
เมื่อวานจะเลยเมื่อวานนี้จ่ายผิดจ่ายโรงเรียนผิด เปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่อง
นี่ละนี่นี่ละอะไร โบราณใหญ่
อืม
ขี้ขี้บักขี้สับปะเลยสับปะเลย
สัปเหร่อเนี่ยสัปเหร่อ เนี่ยว่าส่งคือดิ
เรามาจะเอาแก้เรายกขึ้นแก้เรา มันมันเผายากเนาะเขาอยู่สับหนีเรื่องสับหนี
แล้วคนความอะไรมันก็ยากกระเซมัดทุกคนมัดจุลาเลยแต่เผางายจะเซหน้าส่วนมากที่ทางที่มันทอง
อยู่ คือมันปวดเลยเรื่องนี้ คือเรื่องสับหนี
เราเราเราพยายามที่เคลียร์นั่น
โอ้ยไปเอาผู้เดียวตอนเพิ่นมาขายเขาคอยดึกเอาผู้เดียวจะได้
ว่า
ได้ทักแค่จะน้อยเออพอมันไฟ
เพิ่นเพิ่นว่า
มันไฟเละลงเละลงลงไป
เพิ่นเว้าหยอกผมว่าพระล้านเจ้าเขาเขามาจีนเฮ้ย
เจ้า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 อย่างมาเช้าดอกมาเช้าดอก
ยังมันของยาก
เออมันสาว
จุ๊บงัดงัดขึ้น
มันท่อง
สาวงานมันคอมันบอกคนมันเผาง่ายจะเซหน้ามันทั้งในโค้งเด้
เออ กลับไปกลับไปเห็นเห็นมันเหลืออยู่ก็ถามพ่อใหญ่เพิ่นว่าอิหยังเหลืออิหยังเพิ่นก็บอกอยู่
เขาควบ อืม
ว่าเหลือหม่องใดหม่องอกหม่องปอดเพิ่นบอกเพราะเพิ่นฮู้
เรื่องปอดนะปอดหัวใจนี่เอามันปอดหัวใจ
เออ เออ เออเพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิฮู้ว่าเหลือ
แจ้ง แจ้ง ว่า
ไปที่แล้ว
เรื่องปอดกับหัวใจด้วยว่าโต
เออ
ใจว่าพออยู่จะตัดอันนี้กล้วยให้
น้ำหลาย
งานมันตัดเอา
แล้วบ่
บ่
ไปแล้ว
ไปแล้วว่าคือบ่ไม่ไผหามตอนต้องเปิดไปกัน
ไปเต้นลูกไปละ
ไปก็ไป ไป